มาติดตามอีกหนึ่งปัญหานะคะที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา หลายคนคงจะจำได้นะคะในเรื่องของเหตุเพลิงไหม้นะคะที่บริเวณบ่อขยะแพรกษานะคะล่าสุดเองนะคะสภาทนายความแห่งประเทศไทยก็ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือด้านคดีความเหตุไฟไหม้บ่อขยะแพรกษาแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ทยอยขนอุปกรณ์กลับ หลังจากระดมความร่วมมือจากทุกฝ่ายจนสามารถดับไฟได้แล้วนะคะสภาพถนนในซอยเทศบาลบางปูแปดตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วหลังจากเจ้าหน้าที่ระดมกำลังฉีดน้ำดับไฟตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะนี้เหลือแค่กลิ่นเหม็นที่ยังคละคลุ้ง ด้านนายมงคลขอร้องปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองสมุทรปราการเปิดเผยว่าภารกิจการดับไฟบ่อขยะแพรกษาใช้เวลาอีกไม่เกินสามวันจะสามารถดับไฟได้ทั้งหมดขณะที่เจ้าหน้าที่บางส่วนก็เริ่มทยอยขนอุปกรณ์ดับเพลิงกลับแล้ว ขณะที่นายสุวิทย์เชยอุบลอุปนายกฝ่ายปฏิบัติการในฐานะประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้นำกลุ่มทนายความมาแนะนำชาวบ้านราวห้าร้อยครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบโดยให้ชาวบ้านลงชื่อในเอกสารแต่งตั้งให้สภาทนายความเป็นตัวแทนฟ้องร้องต่อศาลปกครองและศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายทางสุขภาพจิตใจทั้งในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและเจ้าของบ่อขยะซึ่งบริษัทเอกชนรายหนึ่งเป็นผู้ดูแลโดยฝ่ายกฎหมายจะรวบรวมเอกสารหลักฐานก่อนสรุปสำนวนยื่นฟ้องศาลในสัปดาห์หน้าส่วนทางคดีอาญากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ จะเป็นผู้ดำเนินการซึ่งจนถึงขณะนี้ก็มีชาวบ้านไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรบางปูแล้วกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ครัวเรือนขณะที่นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ระบุมีประชาชนป่วยจากไฟไหม้ขยะครั้งนี้กว่า หนึ่งพันสองร้อย คนส่วนเด็กที่มีปัญหาปอดอักเสบติดเชื้ออาการดีขึ้นแพทย์ให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองยังคงส่งเจ้าหน้าที่นะคะไปตรวจไม่ว่าจะเป็นตรวจเลือดตรวจร่างกายคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับบ่อขยะที่เกิดไฟไหม้ด้วยเพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของสุขภาพต่อไป
ค่ะ